อากาศที่ใช้หายใจสสารสำคัญแห่งชีวิต อากาศคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่คือสิ่งที่เราขาดไม่ได้แม้เพียงไม่กี่วินาที มันเป็นของฟรีที่จักรวาลมอบให้ แต่ก็เป็นสิ่งที่ผูกชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไว้ในเงื่อนไขเดียวกัน ต้องหายใจ ไม่มีสิ่งใดในโลกที่อยู่รอดได้โดยไม่เชื่อมต่อกับมัน เพราะอากาศคือสสารแห่งชีวิต คือสิ่งที่เชื่อมทุกจิตเข้าหากันโดยที่เราไม่รู้ตัว ในทางวิทยาศาสตร์ อากาศคือการผสมของก๊าซหลายชนิด ออกซิเจน ไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ และไอน้ำ แต่ในทางจิตจักรวาล อากาศคือ พลังชีวิตที่มองไม่เห็น คือรูปแบบของพลังงานบริสุทธิ์ที่หมุนเวียนอยู่ในสนามเดียวกับทุกสรรพสิ่ง เมื่อเราหายใจเข้า เราไม่ได้แค่รับออกซิเจน แต่เรากำลังรับข้อมูลของจักรวาลเข้ามาในตัว ทุกลมหายใจที่คุณสูดเข้าไปเคยผ่านปอดของใครบางคน เคยผ่านปีกของนก ผ่านใบไม้ ผ่านมหาสมุทร ผ่านภูเขา และผ่านกาลเวลา อากาศที่คุณหายใจในตอนนี้อาจเป็นลมหายใจที่ไดโนเสาร์เคยใช้ หรืออาจเป็นลมหายใจสุดท้ายของกวีโบราณที่กลายมาเป็นสิ่งที่คุณรับเข้าสู่ร่างกาย นั่นหมายความว่าทุกชีวิตที่เคยมีอยู่ในจักรวาลนี้ยังคงอยู่กับเราในทุกครั้งที่เราหายใจ นักวิทยาศาสตร์บางคนเรียกอากาศว่า สื่อกลางของชีวิต เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้ข้อมูลเคมีเดินทางได้เสียง กลิ่น พลังงาน และแม้แต่จิตก็อาจส่งผ่านมันได้ ถ้าจิตคือพลังงานที่สั่นในสนามของจักรวาล อากาศก็คือเนื้อผ้าที่ถักคลุมสนามนั้นไว้ ทุกลมหายใจจึงไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาเคมี แต่มันคือการเชื่อมต่อของจิตกับจักรวาลในระดับพลังงานจริง นักบวชในหลายศาสนาเรียกลมหายใจว่า ปราณ หรือชีพจรแห่งจักรวาล เพราะพวกเขาเชื่อว่าทุกครั้งที่เราหายใจเข้าคือการรับพลังแห่งการมีอยู่ และทุกครั้งที่เราหายใจออก คือการคืนพลังนั้นกลับสู่โลก การหายใจจึงเป็นพิธีกรรมแห่งชีวิตที่เกิดขึ้นทุกวินาที โดยไม่ต้องมีพิธีการ และทุกครั้งที่เราหยุดหายใจ คือช่วงเวลาที่จิตตัดการเชื่อมต่อกับโลกวัตถุ เพื่อกลับไปยังต้นกำเนิดของมัน ในทางฟิสิกส์ไม่มีอณูใดของอากาศที่หยุดนิ่ง มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอด หมุนวนไปรอบโลก แทรกอยู่ในทุกสิ่ง และทุกลมหายใจที่เราสูดเข้าออกคือการหมุนเวียนของอนุภาคพลังงานเก่าแก่ที่ถือกำเนิดตั้งแต่บิ๊กบาง อากาศที่เราใช้วันนี้คือสิ่งเดียวกับที่เคยอยู่ในดาวฤกษ์ อยู่ในลมหายใจของจักรวาลแรกเริ่ม และนั่นหมายความว่าเราไม่ได้แค่หายใจเอาอากาศเข้าไป แต่เรากำลังหายใจเอาอดีตของจักรวาลเข้ามาในตัว บางคนมองว่าอากาศคือของเสียเปล่า แต่ในระดับจิตวิญญาณ อากาศคือภาษาแรกของจักรวาล มันพูดกับเราผ่านเสียงลม ผ่านจังหวะของลมหายใจ ผ่านการเคลื่อนไหวของธรรมชาติ ทุกครั้งที่คุณหายใจลึกๆ แล้วรู้สึกสงบ นั่นคือช่วงเวลาที่คุณกลับมาสอดคล้องกับความถี่ของจักรวาลอีกครั้ง เพราะจิตที่นิ่งกับลมหายใจคือจิตที่กลับสู่จุดกำเนิดของมัน อากาศจึงไม่ใช่เพียงก๊าซที่เลี้ยงร่างกาย แต่มันคือพลังชีวิตที่เลี้ยงจิต คือความทรงจำของทุกชีวิตที่เคยเกิดขึ้น และคือสัญญาณของการมีอยู่ร่วมกันของทุกสรรพสิ่ง ไม่มีการแบ่งแยกในลมหายใจ ไม่มีชายหญิง ไม่มีชาติศาสนา มีเพียงการมีอยู่ที่สั่นในจังหวะเดียวกันกับลมหายใจของจักรวาล เพราะในที่สุดอากาศไม่ใช่สิ่งที่เราใช้ มันคือสิ่งที่เราเป็น ลมหายใจของคุณคือลมหายใจของโลก และลมหายใจของโลก คือลมหายใจของจักรวาล แล้วคุณล่ะเคยรู้ไหมว่าในทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าออก จักรวาลก็กำลังหายใจอยู่กับคุณ กดติดตามไว้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องลับที่พวกเขาไม่อยากให้คุณรู้